มาแล้วครับ กำลังมืดมาแล้วครับ น่าจะหนักเลยถ้าตกนะครับ แต่ยังมีแดดอยู่นะสวัสดีครับคณะหวานพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆคนนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพง ลูกชิ้นปลา Pong Channel นะครับ วันนี้ มาถึงตลาดแล้วครับ บรรยากาศฝนกำลังจะตกมาแล้วครับ กำลังมืดมาแล้วครับ น่าจะหนักเลยถ้าตกนะครับ แต่ยังมีแดดอยู่นะครับ แดดก็ยังมีอยู่นะครับ ดูครับฝั่งนี้ยังไม่มืดนะครับ แต่ฝั่งนี้เริ่มมาแล้วครับ เริ่มไหลมาเรื่อยๆ ตกตอนนี้ก็ดีครับ จะได้เย็นๆหน่อย อย่าตกตอน ลูกค้าเดิน ตกตอนลูกค้าเดินไม่ไหวครับ เละแน่หลังร้าน ตอนเช้าๆหน้าตลาดแล้วครับ ตลาดนัด ครบวงจร ปากซอยวัดจันทร์สุขนะครับรังสิตซอยรังสิตนครนายก56นะครับ วันนี้มาร้านพี่เก๋มา กินกาแฟเหมือนเดิม ช่วงนี้ตลาดกำลังจะพ่อค้าแม่ค้ากำลังทยอยมาครับ สวัสดีครับ โอ้ ทำอะไรเหรอครับ
มะนาวครับ
ชามะนาว ชามะนาวสูตรพ่อค้าคนใหม่นะครับ ร้านพี่เก๋ครับ หน้าตลาดเรา ช่วงประมาณ 11 โมงนะครับ หน้าตลาดช่วง 11 โมง เมื่อกี้มายังแดดอยู่นะครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวฝนจะตกแล้วครับ นี่ครับสะพานนี้เขาเรียกว่าสะพานวัดจันทร์สุขนะครับ ข้ามมาเลยครับ แต่สะพานสูงมากนะครับ สูงมาก ตอนนี้ถนนเลียบคลอง นี่ครับ ก็จะมีเครื่องบินบินผ่าน ทุกวันครับ เห็นไหมครับ มืดมากเลยครับ โอ้เย็นมากครับ ตกตอนนี้ก็ดีครับ ตกไปก่อนเลยครับ พ่อค้าแม่ค้ายังไม่มาครับ ยังไม่มา ก็ยังมีแต่พี่เก๋ครับ ร้านพี่เก๋ร้าน พี่ชานะครับพี่ชา ดอกไม้ครับ พี่ชาดอกไม้สด อยู่ในซุ้มอยู่เลย ครับ พาไปดูพี่ชา วันนี้อยู่ในซุ้มนะครับ วันนี้ไม่ร้อน
เออไม่ร้อนแต่ว่าโอกาส
โอกาส
เสี่ยงอะมันเยอะเนี่ยมืดตึ๊บเลยเนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ในการวันนี้อากาศฝนจะตกกี่เปอร์เซ็นต์
เดาไม่ถูกเหมือนกัน
เดาไม่ถูก วันนี้พี่มาเร็วนะวันนี้
มาไว้มาแต่เช้าแล้วก็นอนเล่นอยู่นี่แหละ
อ๋อมาที่ใช่ปิดเนี่ยปิดซุ้มนอนเล่น
ปิดร้านนอนเล่นเลย
ปิดร้านนอนเล่นรอลูกค้า วันนี้นอนน่าจะสบายเพราะเย็นดี ฟังแต่เสียง10 ล้อวิ่งเข้าตลาด เริ่มมาแล้วครับฝน พ่อค้าแม่ค้ายังไม่มานะครับยังไม่มาก็จะมีร้านพี่เก๋น้ำปั่น ปั้นน้ำเป็นตังนะครับแล้วก็ ร้าน ข้าวพี่เขามาแล้วแล้วก็ร้านพี่ชาญดอกไม้ มาแล้วรถแม่ไก่ทอด เกาหลีนะครับ อยู่ข้างๆหลังนี่แหละเจอกันทุกวัน ร้านพี่เขากำลังตักข้าวครับ มาเร็ว ฝั่งนู้นก็มาเร็วครับเหมือนเดิม ซอยเราเป็นซอยดีครับเขาเรียกซอยดี ร้านประจิต ประจิตก็มาเร็ว ประจิตก็มาเร็วเดี๋ยวไปดูผลไม้ประจิตดีกว่า วันนี้เป็นช่วงนี้จะเป็นหน้ามะม่วงนะครับ โอ้กล้วยเยอะมาก ฝนจะมาแล้วครับ มะม่วง ประจิตนี่เอามะม่วงอะไรครับ มะม่วงแก้ว แก้วขมิ้นเหรอครับ มะม่วงแก้วขมิ้นช่วงนี้เป็นหน้ามะม่วงแล้วครับฤดูกาลมะม่วงทุเรียนก็จะใกล้จะหมด ฝรั่ง อันนี้มะม่วง น่ากินมากเหลืองมากเลยครับ น่ากินมากครับ ป้าเขาใหม่ๆทุกวันนะครับ โอ้อันนี้เขียวเสวยแน่เลย ก้นเหลืองนี่น่าจะอร่อย แก้วมังกร มะละกอ เยอะเลยครับ แตงโมแตงโม ช่วงนี้ต้องเป็นหน้าแตงโมด้วย อากาศร้อนต้องแช่ไว้เย็นๆอร่อย ร้านประจิตนะครับ มาได้เลยซอยที่2ครับเดินเข้ามา เที่ยงวันเจอกันเลยร้านประจิต ไปเลยครับข้างหลัง แต่พ่อค้ายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ร้านพี่แอม พี่พาร้านน้ำแข็งนะครับพี่พาร้านน้ำแข็ง มาแล้วแล้วก็ร้านไข่แม่นะครับตองเจ็ด แล้วก็ ร้านป้าหนูร้านป้าแจ้วร้านยายขายดี ไข่ยายก็พร้อมแต่ไข่หมดแล้วแล้วรอไข่มาส่ง
กำลังไก่กำลังไข่มา
ไข่ <laughs> ไก่กำลังไข่
กำลังเบ่งอยู่
กำลังเบ่ง กำลังเบ่งอยู่นะไข่นี่แหละครับอันนี้ซอยแรกเขาเรียกว่ายายเปลี่ยนให้เป็นซอยดี ซอยดีซอยขายดี
ซอยขายดี
ซอยนี้ซอยขายดีนะครับ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศตลาดพ่อค้าแม่ค้าพี่เล็ก ลูกชิ้นเหมือนกันนะครับไม้ละ5 บาทกำลังจะมาใช่ ขายดีทุกร้านเห็นไหมครับ นี่แหละครับบรรยากาศอยู่อย่างนี้ทุกๆวันครับเจอป้าๆยายๆแม่ๆ <laughs> พี่ๆยายๆ
ตายยาย
<laughs> นี่แหละครับ นี่ผมเป็นคนอายุน้อยกว่าเพื่อนนะครับในตลาด <laughs> นี่ครับ <laughs> ป้าๆยายพี่เก๋สะดุ้งเลยนะครับนี่นะครับร้านยังอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เหมือนเดิม ยังอยู่ขายเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะครับมาอุดหนุนได้ช่วยพ่อค้าได้นะครับซื้อได้ อร่อยครับ น้ำจิ้มอร่อยชิ้นก็อร่อยครับ ผักก็มีให้นะครับแตง รับประกันนะครับของเราอร่อยสะอาดปลอดภัยไร้สารบอแรกนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับสวัสดีครับ